สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวันพุธที่เก้าเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ให้ชื่อว่ารอบนี้เผาจริง เนื้อหาใจความเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ สงครามภาษีเนี่ย มันช่างน่ากลัวจริงๆนะครับ น่ากลัวก็ตรงท่าทีที่ก้าวร้าวของโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละครับ แล้วก็ท่าที ของทรัมป์ที่มองประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ชาติทุกชาติในโลกนี้มองว่าการเปิดสงครามภาษีของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันไม่ต่างไปจากมนุษย์ยุคหินตีหัวสาวแล้วก็ลากเข้าถ้ำปล้ำทำเมียมันซะไม่มีใครกล้าหือกล้าอือ ยกเว้นจีนเท่านั้นแหละครับ แต่ก็สู้กันแบบเลือดซิบๆนะครับก่อนที่ต่างฝ่ายต่างจะถอยเพื่อรอดูท่าที ส่วนประเทศเล็กๆนอกจากจะเสียเปรียบและยังถูกหยามเกียรติอีกต่างหากทรัมป์เนี่ยทำเหมือนกับว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสายตา หนังสือจากทรัมป์ถึงประเทศไทยตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าเจตนาหรือว่าสะเพร่า หรือว่าบกพร่องทางการทูตกันแน่ คุยกันเรื่องสงครามภาษีแต่ทรัมป์กลับส่งหนังสือไปถึงในหลวง อีกฉบับหนึ่งแทนที่จะส่งถึงภูมิธรรมแต่กลับส่งไปถึงสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ทำอะไรอยู่ครับ คุณมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดหรือเปล่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรสารสหัสภาส ผู้อำนวยการหลักสูตร ดี เอ็น เอ by เอส พี ยู และเป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ซึ่งลึกซึ้งมากครับอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ ไทยกับอเมริกาศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีแต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีและสิทธิ์ในการเปิดโต๊ะเจรจา จดหมายจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ส่งตรงมาถึงประเทศไทย เนื้อหาที่บอกว่า you will never be disappointed with the United States of America เนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่เนื้อในแต่มีนัยยะที่ให้ความสำคัญอาจจะอยู่ที่คำขึ้นต้นและคำลงท้าย ด้วยการส่งจดหมายเปิดผนึกถึงพระเจ้าอยู่หัวโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์เล็ก แต่เวลาเซ็นชื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวอักษร แล้วที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้นเนี่ยนะครับจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ส่งถึง Acting Prime Minister of Thailand ลงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นยังเป็นชื่อสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ ทั้งๆที่เวลานั้นเนี่ยได้มอบให้ภูมิธรรมเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ต้องเกิดคำถามนะครับว่าทรัมป์ให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนครับ เพราะว่าแค่พิธีทางการทูตอย่างเช่นการเขียนหัวจดหมายถึงประมุขของประเทศเช่นนั้น และใส่ชื่อรักษาการนายกรัฐมนตรีผิดมันก็สะท้อนได้อย่างชัดเจนโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรไม่นับว่าระดับภาษาที่ใช้ในจดหมายทั้งสองฉบับเหมือนกันชนิดที่เรียกว่า copy and paste ดังนั้นในเชิงการทูตเนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่แค่การสื่อสารแต่มันกำหนดจุดยืนบนเวทีโลกนั่นคือ statement of power ว่าข้า คือผู้นำประเทศที่เจรจาจากจุดที่เหนือกว่า และถ้าหากว่าจะอ่านหมากนี้ในแบบนักยุทธศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่จดหมายทั่วไป แต่มันคือ invitation to surrender in style เจตนารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในอัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่กลไกทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าการจัดการงบดุลของสหรัฐอเมริกา แต่มันคือการ downgrade ประเทศไทยผ่านวาทกรรมการต่อรองว่าให้เปิดตลาดตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า สหรัฐจะเก็บภาษีสินค้าจากไทยทุกหมวดที่ส่งเข้าอเมริกาในอัตราร้อยละสามสิบหก ซึ่งแม้จะฟังดูว่าเยอะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในตารางเดียวกันแต่ถ้ามองให้ลึกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาตั้งให้ต่ำกว่าที่ควรตามคำในจดหมายที่แปลเป็นไทยว่านี่ไม่ใช่ดีลที่ดีที่สุด แต่มันคือ password ที่จะพาเราเข้าไปนั่งที่โต๊ะเจรจาพร้อมกับนัยยะที่ซ่อนซ้อนกันเอาไว้ว่า ถ้าจะมาคุยก็มาคุยตอนนี้ถ้าจะเสนอเสนอตอนนี้ถ้ายังคิดว่าสหรัฐต้องพึ่งไทยคิดใหม่ นี่แหละครับในเกมนี้เนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้แพ้เพราะว่าตัวเลขภาษีที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่แพ้เพราะไม่มีโต๊ะให้เจรจาหรือต่อให้มีโต๊ะก็ไม่มีแม้แต่คนหรือว่าเรื่องที่จะไปเจรจา ลองดูเวียดนามครับประเทศคู่แข่งของไทยเราโดยตรง ในตลาดส่งออกของสหรัฐที่เจรจาจบแล้วในภาษีมันอยู่แค่ร้อยละยี่สิบนะครับ หรือแม้แต่มาเลเซียซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกันยังถูกเก็บแค่ร้อยละยี่สิบห้านี่ไม่ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยส่งออกเยอะ น้อยกว่ากันมากนักแต่มันคือเพราะว่าเขามีดีลที่ชัดและมีคนกล้าเดินเข้าห้องเจรจาพร้อมกับของบางอย่างบนโต๊ะ ในขณะที่ไทยเราแม้ว่าจะมีความพยายามหลายรอบ ที่จะเจรจาอย่างเป็นกิจจลักษณะ ในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณใดจากสหรัฐว่าข้อเสนอที่ไทยยื่นไปเนี่ยจะได้รับการตอบรับดังนั้นจดหมายฉบับนี้คือคำว่าปฏิเสธในรูปแบบของสุภาพแต่เย็นชาและแฝงคำว่าเจอกันใหม่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่าเดิมมาเสนอ นี่ไม่ใช่การบังคับให้เปิดตลาดนะครับแต่มันคือการเปิดจุดอ่อนของเราให้เราเห็นทรัมป์เขาไม่เคยอ้อมค้อมครับเขาบอกตรงๆว่าถ้าไทยขึ้นภาษีตอบโต้เราก็จะบวกเพิ่มจากร้อยละสามสิบหกทันที แต่เขาก็ยังเปิดเงื่อนไขนะครับว่าถ้าหากว่าไทยเปิดตลาดที่เคยปิดมาก่อนหน้านี้และก็ยกเลิกกำแพงภาษีซะนโยบายที่ไม่เป็นธรรมเราอาจพิจารณาปรับอัตรานี้ลงแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าหากว่าเรายังรักษาตลาดปิดบางอย่างเอาไว้ ทั้งๆที่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งรอแค่จะเอามาใช้ในเกมเจรจาเนี่ยเราก็จะถูกโยกจุดอ่อนจนไม่มีไพ่ให้เล่น และการเจรจาครั้งถัดไปเราอาจไม่มีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขใดๆอีกเลย จุด ที่แสบที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขนะครับแต่มันคือน้ำเสียงของผู้ชนะ กับข้อความที่บอกว่า you will never be disappointed with the United States of America คำนี้มันไม่ใช่คำปลอบครับแต่มันคือคำประกาศว่าถ้าเล่นตามเกมเราเนี่ยจะได้สิ่งที่ดีที่สุด และถ้าอ่านจากโทนของทั้งสองหน้า นี่คือจดหมายสองหน้าที่สื่อสารในเชิงข่มแต่จบอย่างสุภาพเพื่อไม่ให้เราเนี่ยมีข้ออ้างมันคือการยื่นมือออกมาแล้วให้เรามีสิทธิ์เลือกแค่ว่าจะจับหรือจะให้เขากำหมัดแล้วต่อยเลย ไทยต้องคิดใหม่นะครับว่าเรามีอะไรไปเจรจากันบ้างเพราะว่าหนึ่ง ตลาดภายในบางกลุ่มเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะส่งออกตามเงื่อนไขระหว่างประเทศ สองคือสิทธิพิเศษด้านการลงทุนดิจิตัลซึ่งยังไม่ได้เปิด ให้ใคร สามช่องว่างของความร่วมมือทางเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่เชื่อมกับความต้องการของสหรัฐคำถามเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ว่าเราจะยอมไหม แต่คือเรายอมแลกกับอะไรเพื่อรักษาโอกาสในตลาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะวันนี้สิ่งที่สหรัฐต้องการไม่ใช่แค่ให้ไทยเนี่ยลดภาษีเท่านั้นนะครับแต่คือการเคลื่อนไหวในเชิงโครงสร้างที่จะสะท้อนว่าไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ประเทศคู่ค้าแต่คือพันธมิตรที่รู้จักเล่นในเกมที่เปลี่ยนไป สภาวะเช่นนี้แหละครับ ไทยเหมือนกับไม่มีทางเลือก ขนาด ที่ขายก็ไม่ได้ แต่จะให้กลืนเข้าก็กลืนไม่ได้เกมนี้สหรัฐไม่เพียงแต่ขยับกระดานเจรจาแต่กลับเขียนกติกาใหม่เพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยได้รับมันไม่ใช่แค่จดหมายแต่มันคือหมากกลยุทธ์ที่สะท้อนว่าใครคุมเกมและใครต้องรีบตัดสินใจ ไทยเราจะยอมเสียภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะยอมเปิดบางส่วนของตลาดภายในทั้งสองทางต้องยอมอะไรบางอย่างคำถามคือว่าจะยอมในจังหวะที่เรายังต่อรองได้หรือว่าจะยอมเมื่อหมดสิทธิ์แม้แต่จะนั่งโต๊ะ เกมนี้จบไปอีกยกหนึ่ง แต่ยังเปิดกระดานให้เจรจาใหม่ได้ถ้าเรากล้าคิดใหม่เล่นใหม่ และก็แลกใหม่ นี่แหละครับจดหมายของอาจารย์เขียนไว้อย่างนี้ ประกาศหอมบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทีมไทยแลนด์ก็ตามกระทรวงการคลังก็ตามกระทรวงการต่างประเทศก็ตามเนี่ย จะตีเจตนา จดหมายของทรัมป์ฉบับนี้แตกหรือไม่ แต่ที่ไปเจรจามาเนี่ยถือว่าสอบตกนะครับ มันไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่ต้องเอาไปแลก แต่รัฐบาลไทยยังง่วนอยู่กับการทะเลาะกับเขมร แล้วก็ต้องเอาตัวเองให้อยู่รอด หนักใจครับ หนักใจ ประเทศต้องมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่รัฐบาลเนี่ยมีปัญหาวิกฤตศรัทธา เจรจารอบหน้าหากยังจบที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนี่ยประชาชนคนไทยเตรียมได้เลยนะครับ เตรียมรับแรงกระแทกครับ รอบนี้เผาจริงแน่นอน